สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่วงประปาง่ายๆ by สหปลื้มนะครับวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเชื่อมต่อท่อ PVC กับท่อ PE นะครับอยากรู้เป็นยังไงไปดูกันครับ และเรามาดูในส่วนของขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์ที่เราจะใช้เชื่อมต่อระหว่างท่อ PVC กับท่อ PE กันนะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรก ข้อต่อเกลียวในทองเหลือง DSAI ครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับ อุปกรณ์ชิ้นที่2นะครับข้อต่อเกลียวนอก PE ครับ อุปกรณ์ชิ้นที่3เทปพันก๊อกน้ำหรือเทปพันเกลียวผมเลือกใช้ของซันว่าครับผม ดูนะครับนี่ครับนี่คือเทปพันเกลียวที่ผมเลือกใช้ครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อุปกรณ์ชิ้นที่4นะครับ กาวทาท่อของท่อน้ำไทยนะครับหรือน้ำยาประสานท่อ PVC นะครับ อุปกรณ์ชิ้นที่5แปรงนะครับแปรงตัวนี้นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งนะครับก็คือแล้วแต่ที่ลูกค้าจะสามารถ จัดหาซื้อได้เอาที่ลูกค้าสะดวกได้เลยครับ อุปกรณ์ชิ้นที่6ท่อ PE ครับ ท่อ PE ตัวนี้ ถ้าเป็นเกี่ยวกับระบบประปาแถบจะเป็นสีฟ้าแต่ถ้าเป็นระบบไฟฟ้าแถบจะเป็นสีส้มนะครับแถบตรงนี้ครับ อุปกรณ์ชิ้นที่7ท่อ PVC DSAI ครับ ขั้นตอนที่2นะครับขั้นตอนของการเชื่อมต่อท่อ PVC กับท่อ PE นะครับ อย่างแรกให้เรานำกาวท่อน้ำไทยที่เราได้เตรียมไว้ แปรงนะครับ แล้วก็ท่อ PVC ที่เราจะนำมาเชื่อมต่อนะครับ ให้เรานำแปรงจุ่มกาวแล้วก็ทาให้รอบ ทางด้านปลายของท่อนะครับที่เราจะนำไป ติดกับตัวข้อต่อเกลียวใน PVC นะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราทากาวครบแล้วใช่ไหมครับให้เรานำตัวข้อต่อเกลียวในเนี่ยเสียบเข้าไปครับ เท่านี้ครับ ในส่วนที่2นะครับให้เรานำข้อต่อเกลียวนอก PE นะครับผมเลือกใช้ของทนดีนะครับข้อดีของเจ้าตัวนี้ก็คือเราไม่จำเป็นต้องถอดอุปกรณ์ทุกชิ้นออกมาเพื่อที่จะใส่ท่อ PE เข้าไปนะครับเพียงแค่เราหมุนเกลียวออกมา ประมาณ 3-4 เกลียวนะครับประมาณนี้ แล้วนำท่อ PE ที่เราเตรียมไว้นะครับเสียบเข้าไปครับ แล้วก็หมุนเกลียวเข้าไปให้แน่นครับ เท่านี้ก็เป็นอันว่าแน่นแล้วครับ เห็นไหมครับดึงไม่ออกแล้ว ขั้นตอนที่3นะครับให้เรานำตัวเทปพันเกลียวที่เราได้เตรียมไว้นะครับ มาพันเข้ากับตัวข้อต่อเกลียวนอกก็คือพันตรงนี้นะครับ นี่นะครับพันไปให้เหลือ2เกลียวหน้าไว้นะครับ ผมจะเหลือ2เกลียวหน้าไว้เพื่อที่เวลาเรานำไป เชื่อมต่อกับตัวข้อต่อเกลียวใน PVC ที่เราได้ติดไว้นะครับ
Love you more. You don't have to change, 'cause I will love you for who you are. I will take you for who you are.
หลังจากนั้น ให้เรานำตัวของท่อ PVC และข้อต่อเกลียวใน PVC ที่เราได้เชื่อมต่อไว้เมื่อขั้นตอนแรกนะครับ มาเชื่อมต่อกันเลยครับ หมุนเข้าไปครับ
Baby, give your hand. Let me put a ring as a sign of my love. And my love no go retire. Yeah, with you I'm going.
เพียงเท่านี้การเชื่อมต่อท่อ PVC กับท่อ PE ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปประปาง่ายๆของเราในวันนี้ ถ้าคลิปที่ผมทำในวันนี้มีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกๆท่าน โปรดกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของสหปลื้มของเราด้วยนะครับวันนี้ประปาง่ายๆ by สหปลื้มขอลาไปก่อนสวัสดีครับ